เอา ครับผม มื้อนี้พ้อกันอีกเช่นเคยพี่น้อง กับ ข้าวแลงพี่น้องข้าวแลง แบบง่ายๆพี่น้องมื้อนี้ นี่ หนัง หนังควายที่พี่น้องบ่แม่นหนังงัว หนังงัวมันสิ บางกว่านี้อันนี้หนังควาย มามามา หนังไฟร้อนๆผิงไฟจนร้อนเลยพี่น้องอยู่นี่ ที่สิคือคำเว้าได้ มาจี่หนังนำกัน มาสองตอน ตอนหนึ่งพาสามพี่น้อง สันกินบ่เบิดมื้อเหนียวตอนเดียวพอแล้วกินผู้เดียว จวดจากพี่น้อง อ๋อกีแล้วกันให้ใหม่พี่น้อง จังมาเสียบนำกัน เอาครับบาดนี้ กีเรียบร้อยแล้ว พักไว้หน่อยเด้อพี่น้องจึงทุบ ยังทุบไง ปวดแล้วยังไง ว่าระวังมือจังหน่อยเด้อ เจ็บสีหวังดิ ยังไงขาวจานพานเลย น้ำหวี เออจะเสียบ ครับขาวจานพาน เดี๋ยวก็ซิม ครับ เกินเกิน ทุบไหม หนังงามครับ เอาอยู่บ่ตากล้อง เอา ปูน สั่นหัวปุ๊บปุ๊บ ได้การแล้วพี่น้อง เขากับ นี่แล้วนี่เนี่ยเขาเขาเขา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จากพ่อใหญ่ เดี๋ยวจะฝากไว้อยู่พี่น้อง คนเฮาอย่า อย่าเว้าให้เจ้าของดูดี เวลาลำบากแล้วคนสิอื่นสิบ่ดูแล ว่าง่ายคนอื่นสิบ่เหลียวแล ว่าง่ายโลดอย่าขี้คุยยามมี เอาเอากินบัดนี้ อืมเป็นไง น้ำเป็น อ่าพี่น้อง นี่ยังเราเสียบพวกเราครับ อ๋อ อ่า เสียบพวกเราพี่น้องเสียบพวกเรา นี่ยังงามยัง เมนู เมนู หากินง่ายพี่น้อง มามากินยัง อาชีพพร้อมเลย อ๋อ
จี่หนังเลย
ใครเบิ่งพ่อเฒ่าเนี่ยพ่อเฒ่ามันกินจีหนัง
คือเสียบแต่ว่า
เปิดเขาเลยกินอยู่
จี่หนังนี่คือเสียบแต่ว่า
อืม
เป็นซื้อมาอีกอยู่ปัดไปซื้อไปนะ
กูเคยมีให้ซ้ำนี่แหละห่อเขาก็ได้
กินซ้ำนี่ก็ได้ตัวจี่หนังปั่นใหญ่เนาะ
อีแม่สิไปไส
เดี๋ยว
ไม่เขาอยู่ห่างกันเดืออยู่
ผมก็อิ่มแล้ว เอา กินช่วยเนี่ยมันเบิดเนี่ย
เบิดแล้วซ้ำนี่
อ๋อ ว่ากันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว ฝากไว้ซ้ำเนี่ย